ส่วนเรื่องของความช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะล่าสุดก็มีสัญญาณที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกจากภาครัฐนะคะเตรียมจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สามนะคะจะกระจายรายได้ให้กับเกษตรกรโดยในช่วงนี้นะคะก็จะโฟกัสหลักๆไปนะคะกับปัญหาเรื่องของภัยแล้งว่ากันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะช่วงนี้ก็จะมาถึงชัดเจนแล้วนะคะช่วงสักประมาณมีนาเมษาเดี๋ยวจะเริ่มอากาศเริ่มร้อนนะคะช่วงนี้ยังอุ่นๆนะคะเดี๋ยวจะร้อนอีกเดือนสองเดือนแล้วก็คงจะแล้งกันแบบเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะผลกระทบจะมาแบบเต็มๆนะคะช่วงนี้ก็ต้องเตรียมการให้ความช่วยเหลือทางกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะใช้งบประมาณประมาณ
ครับ ครับ
สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาท จะแจกคูปองให้กับพี่น้องเกษตรกรจะนำไปใช้ในการแลกซื้อวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนะคะสะดวกรวดเร็วนะคะเหมือนกับคล้ายๆโครงการธงฟ้านะคะก็จะเป็นคูปองเอาไปและพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะไปแลกอุปกรณ์ปุ๋ยต่างๆนานานะคะหรือว่าส่วนต่างๆที่จะมานำมาใช้ในการผลิตได้ส่วนนี้ก็จะถือว่าช่วยเหลือกันโดยตรงที่ผ่านมาอาจจะเป็นการอุดหนุนเงินที่ช่วยเหลือของปัจจัยการผลิตนะคะตอนนี้ก็ให้ปัจจัยการผลิตเลยผ่านการซื้อทางคูปอง
ครับ
ค่ะ
อาจจะขยายวงเงินเพิ่มเติมในมาตรการกระตุ้นระยะที่สองด้วยก็คือการกระจายรายได้ให้เงินหมุนเวียนในชุมชนเป็นเงินที่เข้าไปช่วยเหลือประสบภัยแล้งนะคะชุมชนละหนึ่งล้านบาท
ครับ
จะเสนอให้ครม.พิจารณาประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็บอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้จะต้องออกมาเป็นระยะไม่หยุดนิ่งนะคะเหมือนออกมาเติมพลังซึ่งกันและกันไม่ให้ขาดตอนส่วนมาตรการระยะที่สามจะเน้นหนักไปที่การบรรเทาสถานการณ์เรื่องภัยแล้งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่เจอปัญหาราคาสินค้าตกต่ำแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ทางการไม่สามารถที่จะส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกได้ครั้งนี้นะคะยืนยันต้องหาวิธีให้เงินถึงมือเกษตรกรโดยตรงจะทำให้เกิดการบริโภคแล้วก็นำเงินกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ค่ะ
ระยะที่สามนั้นเป้าหมายคือต้องทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นอยู่ได้ระดับหนึ่งมีเงินพอสำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างน้อยนะคะเงินกินเงินใช้ในแต่ละวันต้องมีแล้วก็อยากจะให้เหลือไปซื้อปัจจัยการผลิตมาลงทุนทำทุนทำนาเพาะปลูกเพื่อให้เกิดรายได้ต่อเนื่องไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ในช่วงฤดูการเพาะปลูกใหม่ก็จะประมาณพฤษภาคม ก่อนหน้านั้นก็หารือกับกระทรวงการคลังนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณหนึ่งแสนล้านบาทนะคะดูตัวเลขทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะปัจจุบันจ่ายไปแล้วจัดสรรไปแล้ว
ครับ
หกหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะต้องมีเหลือจ่ายอีกนะคะที่จ่ายไปแล้ว หกหมื่นห้าพัน ล้านนี่เป็นมาตรการชดเชยรายได้ของชาวนาพันบาทต่อไร่นะคะ สี่หมื่น ล้านชดเชยให้ชาวสวนยางพันบาทต่อไร่ แปดพันห้าร้อย ล้านบาทและสนับสนุนดอกเบี้ยด้วยการให้สินเชื่อต่างๆนะคะให้ไปทำทุนประมาณหมื่นล้านตอนนี้วงเงินยังเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาทก็จะนำไปช่วยกระจายรายได้ในขั้นตอนของระยะที่สามนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งนโยบายนะคะเป็นเรื่องของกองทุนเกษตรตำบลนะคะอันนี้พูดถึงมาน่าสนใจนะคะบอกว่าโครงการนี้นะคะอาจจะตั้งกองทุนเกษตรกรตำบลตำบลละหนึ่งล้านบาทนะคะเราเคยได้ยินโครงการไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าโครงการ
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ลักษณะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเกษตรกรตำบลตำบลละล้านให้พื้นที่ที่เจอภัยแล้งซ้ำซากนะคะแล้งอยู่เรื่อยๆชดเชยรายได้ด้วยการสร้างงานประสบภัยแล้งอาจจะให้พี่น้องเกษตรกรช่วงที่เคยเพาะปลูกมาช่วยสร้างถนนมาทำงานในโครงการของภาครัฐต่างๆนานาอันนี้เป็นเพียงแค่แนวคิดเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะวางโครงสร้างในการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับ
ที่ประชุมก็มีมติดำเนินการโครงการเฉพาะในพื้นที่แล้งซ้ำซากจำนวน สามพันห้าสิบสอง ตำบลใน ห้าสิบแปด จังหวัดและให้จ้างงานเกษตรกรรายได้น้อยอันดับแรก ทางสภาพัฒน์นะครับเห็นชอบโดยทางกระทรวงเกษตรก็ควรต้องกำกับดูแลให้การจัดทำโครงการของชุมชนเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดและให้ชุมชนจัดทำแผนบริหารโครงการของชุมชนหลังเสร็จสิ้นโครงการเพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนาดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรที่เกิดขึ้นได้อย่างคุ้มค่าและก็มุ่งแก้ไขปัญหาภัยแล้งของชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางรัฐบาลก็ให้ความสนใจดูแลพี่น้องเกษตรกรเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะกับกรุงเทพมหานครนะคะปีนี้เขาบอกว่าอาจจะเผชิญกับเรื่องของปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงและก็ยาวนานกว่าทุกปีนะคะ
ครับ
ล่าสุดเองทางกรุงเทพมหานครก็ออกมาระบุแล้วค่ะว่าตอนนี้เตรียมที่จะติดตามรวมไปถึงแก้ปัญหาเรื่องของน้ำเค็มจากระดับน้ำทะเลหนุนในช่วงฤดูแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการเปิดเผยออกมาล่าสุดจากทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรละค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าตอนนี้ก็มีการสั่งการให้กับเหล่าบรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในกทมตอนนี้เตรียมดูแลประชาชนกันแบบเต็มที่โดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะคะเพราะว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกส่วนตรงนี้ส่วนมากเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของปัญหาขาดน้ำเพื่ออุปโภคเพื่อบริโภคนะคะรวมไปถึงเกษตรกรรมด้วยและที่สำคัญพอมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งอาจจะเห็นประเด็นเรื่องของไฟไหม้เรื่องของปัญหาไฟไหม้หญ้าเกิดขึ้นบ่อยๆหลาย
ครับ
ค่ะ
ครั้งก็มีการแจ้งหน่วยงานเพื่อที่จะไปดูแลควบคุมตรงนี้นะคะโดยในพื้นที่ฝั่งธนบุรีค่ะบอกว่าอาจจะประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงน้อยกว่าฝั่งตะวันออกนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงอีกหนึ่งเรื่องคือปัญหาน้ำเค็มเพราะว่ามักจะประสบปัญหาน้ำเค็มจากระดับน้ำทะเลหนุนในช่วงฤดูแล้งเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะซึ่งพื้นที่เสี่ยงที่เป็นปัญหาน้ำเค็มก็มีหลายเขตด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเขตทุ่งครุราช
ค่ะ
ครับ
บูรณะบางขุนเทียนจอมทองรวมไปถึงตลิ่งชัน มีการประเมินเบื้องต้นด้วยนะคะว่าพื้นที่ที่ประสบปัญหาเสี่ยงปัญหาน้ำเค็มเนี่ยจะมีผู้เดือดร้อนราวๆสักหกร้อยหกสิบเก้ารายพื้นที่รวมสักประมาณ สามพันสองร้อย
ค่ะ
สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่ง
ครับ
อืม
ตะวันออกก็ขอให้มีการงดทำนาปรังครั้งที่สองเพราะว่ามีความเป็นห่วงเรื่องของน้ำอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะน้ำแล้งแล้วก็ยังจะเจอน้ำเค็มอีกเนี่ยนะคะพืชบางชนิดนะคะทนน้ำเค็มได้แต่คงไม่ใช่พืชที่เพาะปลูกกันอยู่ปัจจุบันนะคะก็เลยเตือนกันไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ
ครับ ครับ